เขาบอกให้ห่างกัน1 เมตร <laughs> อ้าวไกลไปตัวจี
นี่อ่านแล้วเหรอ
อ่านแล้ว
เนื่องจากว่าเราอ่ะเป็นคนที่อ่านฟิคเยอะ และเราก็รีวิวครบแล้ว
ใช่
แทบจะทุกแอป
ก็คือ
ที่มี
เด็กดีไปแล้วจอยไปแล้ว2 ตอนนะคะ
ใช่จะไปแล้ว วันนี้ก็เลยจะเป็นแอปใหม่ล่าสุดที่มีมานานแล้ว แต่ว่าเลิก
หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นนะ
นั่นก็คือ readawrite
น้องสีฟ้าฟ้า
ใช่ค่ะ เป็นแอปใหม่ที่จริงมันก็ไม่ใหม่นะ เหมือนมันมีมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าเราอ่ะเพิ่งจะได้มาอ่านกันแบบจริงจัง
หากคุณคิดว่านี่คือreadawriteจ้าง คุณคิดผิดค่ะ
หรือ
<laughs> ไม่มีใครจ้างทั้งนั้น
readawrite สนใจจริง
<laughs> เขาจะจ้างเราทำไมวะ
โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เป็น fan fiction ของวง NCT เท่านั้นนะคะถ้าหากว่า
จริงค่ะ
ไม่ได้ติ่งหรือว่าแบบว่ารู้สึกว่าดูไปแล้วไม่มีประโยชน์อ่ะ <laughs> ก็กดปิด แต่ถ้าไม่มีอะไรดูจริงๆในช่วงไวรัส หรือว่าไม่มีอะไรอ่านแล้วจริงๆก็มีประโยชน์พอสมควรสำหรับทุกคนนะคะ
จริงหรือใครกำลังจะก้าวเข้าสู่วงการ NCT นะคะแนะนำเรื่องนี้คือแบบเนี่ยคนละ5เรื่องวันนี้คือคัดมาแล้วจริงๆ
ก็เชิญได้ค่ะใช่
พูดเลยแต่วันนี้จะมีแค่10 เรื่องก่อน
<laughs> ค่ะ สำหรับ 10เรื่องในวันนี้เราบอกคู่ไว้ตรงนี้เลยค่ะ จะได้ไม่เป็นเสียเวลาเป็นสารบัญ
เอาเป็นสารบัญ
เป็นช่วงสารบัญนะคะ คู่ก็คือจะมีจอนยง แจยง โดเตน แล้วก็แทเตนค่ะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบทางแทยงโพน้อง และก็แทยงโพไม่น้องนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบสามผัวของ NCT วันนี้ก็
มีครบนะคะมีครบทุกรสคัดมาแล้ว
ครบแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
พูดเลย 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 เรื่องนี้ เรื่องแรก ชื่อเรื่อง อุ๊ยขอโทษ ผมร่วง
<laughs>
ชื่อเรื่องว่า Sleep with me Free Wi-Fi ชื่อเรื่องอ่ะก็น่าจะ
ขึ้นนานๆหน่อยนะคะ น้องบอก
อ่ะ ชื่อ อ่ะ ขึ้นนานๆ
<laughs>
Sleep with me Free Wi-Fi จริงๆ ชื่อเรื่องทุกคนน่าจะเดาได้แล้วว่ามันเป็นเรื่องประมาณไหน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ เซ็ก แต่ว่า เราชอบประเด็น คือถ้าใครรู้สึกว่าอยากหาฟิกที่มันเป็นแนวจิตวิทยา หรือว่าเป็นแบบเกี่ยวกับโลก หรืออะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจอ่ะ คือเหมือนตัวละครแจฮยอนอ่ะ มีปัญหาใช่ไหม แล้วตัวน้องแทยงอ่ะ ก็ได้มารู้จักกัน เหมือนเป็นเด็กซื้อกันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วแบบพอสักพัก
คือเป็นเด็กขายเหรอ
เหมือนแทยงอ่ะเป็นเด็กขาย แล้วแจฮยอนในเรื่องอ่ะก็เป็น
คนซื้อเหรอ
คนซื้อที่เหมือนแบบ เหมือนมีปัญหาทางบ้านอะไรสักอย่างที่ตอนแรกเรื่องไม่ได้บอกเลยนะ แล้วพอสักพักนึงอ่ะ เรื่องก็ค่อยๆเล่าว่าสองคนนี้มีปัญหาอะไร แล้วเหมือนพอมันมีปัญหาครอบครัวปัญหาทางจิตใจอ่ะ มันไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง ก็เลยมาลงที่การมีเซ็กกันอะไรเงี้ย โดยที่แบบการมีเซ็กก็ไม่ได้เป็นคำตอบอ่ะ คือเราอ่านแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันหดหู่ แต่มันไม่ได้หดหู่มาก แต่มันก็เห็นใจตัวละครประมาณนึงเลยอ่ะ ก็ค่อนข้างเจ็บปวด คือถ้าคนที่แบบมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจ หรือว่าเป็นคนที่แบบอ่านอะไรที่มัน emotional มากๆไม่ได้ ก็ไม่แนะนำนะ แต่ว่าเรื่องการบรรยายเรื่องอะไรเงี้ย ดีมาก อันนี้แนะนำ สำหรับคนอ่านแจยงจริงๆ ชอบมากๆ
ต่อไปนะคะของเราก็คือ <laughs> เรื่อง
<laughs> ไม่ต้องมาขำค่ะ
นี้คือแบบว่า
คุณไม่ต้องมาขำ
Oh my god ค่ะใช้คำว่า Oh my god ค่ะกำลังจะพูดนิดนึงค่ะว่าพอดีว่ามีบังเอิญได้ไปเจอ
<laughs>
writer คนนี้มาแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้อง writer
อันนี้ตลกมาก
คนนั้นดูอยู่พี่รบกวนจริงๆ
อัพต่อหน่อยค่ะ
กลับมาได้แล้ว จริงโอเคค่ะก็คือเรื่องนี้นะคะเป็นโดเต็นนั่นเองแต่ว่าเรื่องนี้เป็น female นะคะน้องเต็นจะเป็นผู้หญิงแล้วก็เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Yes Daddy #พ่อหนูเผลอแล้วเจอกัน
<chuckles> ชื่อเรื่องก็บอกอยู่นะ
คุณคนคะชื่อเรื่องก็คือบอกแล้วก็คือเอาง่ายๆก็คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างถึงพริกถึงขิงนะเพราะว่าพี่ชดาก็อ่าน
อืม ใช่ใช่เรื่องนี้เราก็อ่าน
เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องเต็นค่ะน้องเต็นในเรื่องเป็นน้องผู้หญิงแล้วเป็นเด็กนักเรียนแล้วคือเหมือนน้องเต็นแซ่บมากน้องเต็นเนี่ยดันไปอิอะกับเพื่อนพ่อตัวเองซึ่งเพื่อนพ่อของน้องเนี่ยก็คือโดยองนั่นเองซึ่งโดยองเนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่เว้ยคือความแซ่บมันอยู่ตรงนั้นแต่ว่าประเด็นคือในเรื่องตอนนี้ดราม่ามันยังไม่เยอะมันค่อนข้างจะเน้นไปที่เรื่องความสัมพันธ์ของน้องกับโดยองซึ่งประเด็นคือฉาก
<chuckles> อืม เออ
แต่แดบนั่นอะ
เออ
มันค่อนข้างที่จะถึงพริกถึงขิงแล้วก็ร้อนแรงมากนะคะเรารู้สึกว่าคนแต่งอะภาษาสวยมากเลยนะหมายถึงว่าภาษาการบรรยายตอนนั้นอะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเปิดมาโป้งป้างใส่บุ้มบ้ามแล้วจบอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเขามีการพรรณนาโวหารใดๆซึ่งเรารู้สึกว่ามันเหมาะภาษามันดีสำหรับคนที่เริ่มอ่านแต่ว่า
อืมอืม อืม เออ เออ ภาษาสวย
ก็แนะนำสำหรับน้องที่18 ปีขึ้นไปนะคะ
เอออยากให้ทุกคนใช้จักรยานยนต์ในการอ่าน
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือแนะนำสำหรับคนที่แบบอยากได้อะไรที่ถึงพริกถึงขิงและชอบอ่านน้องเต็น
ค่ะ
female นะคะแต่ว่าในเรื่องมันก็มีเหมือนแบบว่ามีข้อคิดบางอย่างแหละหมายถึงว่าต้องไปลองอ่านเองมันก็ไม่ได้แค่ฟิกอย่างเดียว
อืมอืม แต่ว่าโอเคนะบรรยายโดยรวมอ่ะดีเลยอ่ะ
ใช่
ถ้าคนหาแบบสวยๆก็แนะนำต่อไปนะคะเรื่องนี้ก็เป็นแจยงอีกแล้วนั่นก็คือเรื่อง
โอเมก้า
Peach and Cherry สำหรับใครที่อยากอ่านแนว Omega Verse Omega Verse คืออะไร Omega Verse คือที่มันจะมีพวก character Alpha Omega
เบต้า
Beta อะไรพวกเนี้ยที่มันจะเป็นแบบเหมือนเมะเคสทั่วไปนี่แหละแต่แค่ว่า
มีชนชั้น
มันจะมีการแบ่งชนชั้นอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยก็คือเหมือนพาราไซ ที่แบ่งชนชั้นอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นแจยงที่น่ารักมากคือมันจะเป็นเรื่องที่ดำเนินการเป็นแจยงซ้อนแจยงอ่ะคือคู่คือมีแจยงอยู่โรงเรียนอ่ะสมมติโรงเรียนฝั่งแดงแจยงโรงเรียนฝั่งขวาที่แบบฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นอัลฟาใช่ป่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นแบบโลกโอเมก้าแล้วสองโลกเนี้ยคือมันอยู่ในเขตโรงเรียนเดียวกันแต่ว่ามันห้ามเจอกันเพราะว่าแบบอย่างที่บอกคืออัลฟาก็จะไม่เคยเจอโอเมก้าโอเมก้าก็ไม่เคยเจออัลฟา
เขาเจอกันไม่ได้นะอันนี้คือความรู้ของ
เออ เออ
เวิร์ดนี้
เพราะว่ามันจะมีเรื่องแบบเรื่อง heat เรื่องอะไรอย่างงี้เหมือนแทยงร่างที่เป็นอัลฟาไปบังเอิญเจอแทยงที่เป็นร่างโอเมก้าแล้วก็สลับตัวกันเว้ย
อืม อืม
เออเรื่องความสนุกอะมันเกิดขึ้นตรงนั้นเออเรื่องการบรรยายเรื่องอะไรเงี้ยทุกคนต้องตั้งสติมากเรื่องเนี้ยเพราะว่ามันไม่มันอ่านไปแล้วมันจะเริ่มงงเพราะว่าคือตอนจังหวะที่สลับตัวมันก็สลับโทรศัพท์ด้วยอะ
อืม
แล้วบางทีแชทมันก็จะแบบเอ๊ะอันนี้แทยงฝั่งโอเมก้าหรือฝั่งอัลฟาวะเออคืออันนี้ต้องตั้งสติมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้เรื่องมาถึงตอนเฉลยแล้วสนุกดีสนุกดีบรรยายน่ารักดีไปค่ะเรื่องต่อไป
ค่ะต่อไปอันนี้นะคะคือเรื่องตลกอะค่ะอันนี้คือตลกตลกตลกแบบมากๆเลยนะหมายถึงว่าสำหรับคนที่อ่านอยากอ่านแก้เครียดอันนี้เป็นแทเต็นนะคะก็คือเรื่องลูกสาวอีแตน
<laughs> เรื่องตลก เออเรื่องนี้คนพูดเยอะ
คือเราอ่ะเราไปเจอเรื่องนี้แบบไม่ตั้งใจจริงๆทุกคนคือเหมือนหลังๆอ่ะเราอ่ะเพิ่งมาเริ่มติดแทเตนหลังๆเลยเพราะว่าน้องขึ้น Baby Don't Stop กับพี่แทยงบ่อยใช่ไหมมีผ่านมาทำลายบ้างก็เลยเริ่มเข้าไปอ่านแล้วพอดีเจอคนแนะนำเรื่องนี้มาก็เลยตามไปอ่านมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง feel good นะคะแต่เรารู้สึกว่ามันพูดถึงประเด็นสังคมที่ค่อนข้างกว้างมากเลยอะถ้ามองกันลึกๆนะรู้สึกว่าคือลูกสาวอีแตนอะในเรื่องคือแทยงอะเขาจะมี character คล้ายๆกระเทยอะคือแทยงจะวีดวายอีอะแล้วก็ชอบแบบเหมือนชอบพูดค้าขาแล้วก็จะเรียกตัวเองว่ากระเทยเหมือนเขาจะบอกว่าเขาตัวเขาอะเป็นกระเทยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะแทยงอะเป็นเหมือนลุกออกสาว
เออ อืม อ่า
feel นั้นแต่ว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันสะท้อนดีนะหมายถึงว่าเราก็มีเพื่อนที่เป็นแบบเนี้ยที่เป็นแบบไม่ได้เป็นกระเทยนะคือชอบทำตัวเหมือนเป็นผู้หญิงอะแต่งหน้าแต่งตัวทำผมทำเล็บเมาท์มอยกับชะนีอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงเขาไม่ใช่เป็นกระเทยเว้ยเขาเป็น
เออ เออเออ เหมือนแค่ชอบอะไรที่เป็นของผู้หญิงปะ
ใช่ ใช่เขาชอบของผู้หญิงอย่างเช่นในเรื่องเนี้ยแทยงอธิบายว่าตัวเองอะชอบแต่งหน้า
อืม อืม
ชอบแต่งหน้าเพราะว่าแฟนเก่าตอนที่แทยงมีแฟนผู้หญิงอะเขาชอบจับแต่งหน้าไงก็เลยรู้ว่าตัวเองอะชอบทางนี้ก็คือเหมือน
อืมเออ
Danish Girl พอสมควรอะไรแนวๆนั้นแต่ว่าเหมือนประมาณว่าแบบพอน้องเขารู้ว่าตัวเขาเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่อยากไปเป็นกระเทยแบบไม่ได้อยากมีนมหรือว่าอยากไปตัดน้องจุออกอะ
เออเออเออ อืม
feel เหมือนแบบประมาณนั้นเลยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นการมันเปิดโลกแล้วนะมันทำให้เราเห็นคนได้คนรู้จักมุมมองของเพศที่3อะมากขึ้น
อืม
ว่ามันมีคนประเภทนั้นด้วยอะไรเงี้ยส่วนน้องเต็นก็เป็นน้องคนหนึ่งที่น่ารักมากซึ่งตอนแรกไทยงอ่ะเอ็นดูน้องเหมือนน้องเลยอยากเลี้ยงเป็นลูกถึงใช้ชื่อว่าลูกสาวอีแตนไง
อ่า <laughs>
แต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาตามคำโปรยเลยจ้ะเขาเขียนว่าลูกหรือเมียมึงเอาดีๆ ก็คือตอนหลังอะไรอยู่ๆไทยงก็เริ่มรู้สึกรักน้องเอ็นดูน้องมากขึ้นเรื่อยๆจนรู้ว่าตัวเองอ่ะรักน้องแล้วก็เลยใช่แล้วก็จีบน้องไปน้องมาสุดท้ายตอนนี้ล่าสุดก็อยู่ในตอนที่
<laughs> อืม ชอบน้องเออ
คือแบบกำลังจะโบะชู้กับน้องนี่แหละแต่ว่าน้องมีพี่ชาย4คนที่ห่วง3 คนที่ห่วงมากก็คือแจยอนโดยองแล้วก็วินวินคือดินน้ำลมไฟอ่ะบ้านเนี้ยเอาง่ายๆไปดูสีหัวใจแห่งขุนเขาแต่คือน่ารักดีเพราะว่าในเรื่องคือน้องคือไทยคือคำพูดมันดูแบบค่อนข้างเรียวนะเรารู้สึกว่ามันเปิดโลกให้เรารู้จักไทยของคนมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตลกด้วยไปลองอ่านดู
<laughs> เออ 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 อืม ต่อไปนะคะเรื่องนี้ก็แจยงอีกแล้วมันเป็นอะไรกับแจยงช่วงนี้อ่านแจยงเยอะมากแล้วทุกคนแนะนำแจยงเยอะมากเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยไม่อ่านไม่ได้อันเนี้ยเห็นเพื่อนแบบทวิตบ่อยมากทุกครั้งที่แบบฟิกเรื่องนี้อัพคือเพื่อนจะแบบวีดบ่อยมากอะไรเงี้ยนั่นก็คือเรื่อง number 3 หรือว่า NO.3 นะฮะ
I'm your and I wanna be forever
อันนี้คือคำย่อคำอะไรนะคำโปรยอะ
คำโปรย
เรื่องนี้ใครชอบแจยงใครชอบแนวแบบตระกูลจีนอะใครชอบแบบวงการมาเฟียโอ้แนะนำ
เราจะยิ่งดีเลยนะว่าคิกอิดก็เป็น
พอคิกอิดเพิ่งออกมา
<laughs> เออ
คือจริงๆเนี่ยเป็นคนไม่เคยอ่านอะไรเกี่ยวกับเรื่องจีนเลยเพราะรู้สึกว่ามีปัญหาในการไล่ลำดับญาติของจีนแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจแบบวงการจีนเพราะว่าเวลาแบบฟิกเรื่องไหนที่มีเกี่ยวกับประเทศจีนเข้ามามันจะมีชอบมีศัพท์ยากแล้วเนี่ยคือไม่อ่านเนี่ยเป็นคนที่แบบให้ตายก็ไม่อ่านสนุกแค่ไหนก็ไม่อ่านแต่เรื่องเนี้ยกูยอม
อืม
<laughs> พอเข้าไปอ่ะก็คือพระเอกอ่ะแจยอนใช่ปะชื่อซานเออร์ส่วนแทยงอ่ะชื่อลี่ถิงโอ๊ยแค่พูดก็ชอบแล้ว
<laughs>
เฮ้ยมันสนุกมากคืออ่ะเดี๋ยวจะเล่าสั้นๆเรื่องนี้จะไม่ spoil เยอะก็คือว่าซานเออร์เก็บลี่ถิงมาเลี้ยงเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนในแก๊งเดียวกัน
แปลว่าซันเออร์ต้องออกแนวแบบ daddy หน่อยปะ
ไม่ขนาดนั้น
หรือเป็นแค่ลูกพี่
ซานเออร์เหมือนกำลังแบบอยู่ในช่วงที่กำลังจะขึ้นได้เป็นหัวหน้าพรรค
อ๋อ
เออแล้วก็มีเด็กในสังกัดตัวเองอะที่แบบเป็นเด็กที่ตัวเองประคบประหงมแบบออกหน้าออกตาก็คือลี่ถิงทีเนี้ยก็อยากให้ทุกคนไปอ่านนะคะว่าลี่ถิงอะสำคัญกับซานเออร์ยังไง
อืม โอ้โหเฮ้ยแต่ชื่อน่ารักมากเลยนะลี่ถิงซันเออร์
ชอบมาก เออแล้วประเด็นคือการบรรยายฉากอะไรเงี้ยรู้สึกเห็นภาพตามได้ง่ายมากเช่นแบบฉากที่กำลังจะมีคนบุกเข้ามาในพรรคหรือว่าฉากที่แบบออกตามล่าตัวประกันอะไรเงี้ยคือเขาบรรยายแบบเห็นภาพชัดมากคือแบบเหมือนเวลาดูในหนังจีนเลยอะคือดูหนังแบบเฉินหลงเฟยหลงอะไรเงี้ยคือเป็นแบบนั้นเลยเออคือบรรยายดีมากชอบมากอย่าลืมนะคะซันเออร์กับลี่ถิงดีมากเชื่อยังว่าดีจริงๆ
อืมแต่คน
<laughs> ต่อค่ะ
ค่ะโอเคถ้าสมมุติว่าเรามาถึงเรื่องนี้แล้วเราต้องตบมือเลยค่ะ If you happy clap your hand ค่ะ <laughs> ก็คืออันนี้
อันนี้ของอะไรออโดเตน
ของโดเตนอันนี้คือเราอ่ะแนะนำไปแล้วใน IG แต่ว่าค่อนข้างที่จะพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากแล้วก็เป็นที่หนึ่งในดวงใจเหมือนกันค่ะคือเราอ่ะได้อ่านตอนก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนชื่อตัวละครคือเหมือน writer เพิ่งมาเปลี่ยนชื่อตัวละคร
เอ้าทำไมเปลี่ยนอ่ะ
ให้มันมีความเป็นไทยมากขึ้นอ่ะก่อนหน้านี้เขาจะออกแนว
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้ที่เราอ่านอ่ะเราอ่านตอนที่เขายังแต่งเมื่อก่อนมันอยู่เด็กดีก่อนแล้วคือเหมือนก่อนหน้านั้นนะมันจะเป็นชื่อแบบโดยองจะเป็นคนเกาหลีแล้วก็ในเรื่องจะชื่อจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรอ่ะแต่ว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษอ่ะส่วนน้องเต้นก็เป็นน้องเต้นที่เป็นคนไทยแต่ว่าตอนนี้
อืม
writer เขามาเปลี่ยนให้เป็นเนี่ยจากโดยองเป็นดิวอะไรเงี้ย ก็คือเหมือน
อุ๊ยดิว
ใช่เคยเปลี่ยนให้มันแบบกลับมาไทยมากขึ้นซึ่งเรื่องนี้นะคะเราอยากแนะนำตรงที่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีความ real สูงมากจริงๆในความตั้งแต่ที่อ่านฟิกทุกเรื่องมา
อืม
คือมันมีความ real มากทั้งเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของรูปแบบทั้งหลายแหล่ที่เขาเล่าออกมาค่ะคือในเรื่องคือถ้าคือเหมือนประมาณว่าเตนกับโดยองอะเขาเลิกกันไปแล้วแต่ว่าเหมือนมีวันนึงเขาคือเขารักกันแหละแต่เขาเลิกกัน
อืม
แล้วคือวันเหมือนตอนที่เลิกกันอะมันค่อนข้างมีปมที่รุนแรงแต่ตอนเลิกกันแต่ไม่ใช่นอกใจนะใครที่แบบอ่านนอกใจไม่ได้ไม่เป็นไรอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับนอกใจเลย
<laughs>
ก็คือแต่ว่ามันมีปมหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นปมที่มีจริงๆในสังคมไทยเว้ยแล้วพอหลังจากที่เลิกกันปุ๊บเขาก็ต่างคนต่างไปมีชีวิตแล้วน้องเต้นอ่ะก็ไม่มีแฟนแล้วมีแฟนเป็นผู้หญิงคือเต้นอ่ะพยายามที่จะ
อืม
กลับไปใช้ชีวิตในแบบเดิมให้ได้เหมือนแบบใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าแล้วโดยองก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองแต่มีวันนึงเดินไปงานปาร์ตี้แล้วเจอกันซัดกันนัว
อืม โอ้ย
ขอใช้คำนี้แต่คือเมาไงคือเต้นอ่ะไม่ได้เมาแต่โดยองอ่ะเมาแล้วคือเต้นอ่ะคิดถึงก็เลยเข้าไปหาแล้วตอนนั้นก็ซัดกันเลยจ้าประเด็นคือโดยองอ่ะจำไม่ได้แต่คุ้นว่าคนที่ซัดกันเมื่อคืนอ่ะคือเต้น
<laughs> จริงเหรอเออ อืม อ่ะแล้วทำไมจำไม่ได้คือเคยเจอกันนานแล้วเหรอ
ไม่คือเหมือนต่างเลิกกันไปนานแล้วอะแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยแล้วคือกับ
ก็คือหลายปีแบบอืม
ใช่แล้วกลับมาเจอกันในงานปาร์ตี้แล้วคือพอมาเจอในงานปาร์ตี้คือโดยองมันเมามันไม่รู้ตัวว่ามันซัดกับใครแต่ตอนเช้าอ่ะ
อืม อ่ะ แรงมาก
แต่ตอนเช้าอ่ะมันรู้สึกว่าคนเมื่อคืนอ่ะเหมือนเต็นมากเหมือนแฟนเก่าอะไรอย่างงี้ซึ่งคนที่รู้ความลับเนี้ยคือจอนนี่จอนนี่อ่ะรู้ทุกอย่างแต่ว่าจอนนี่ไม่พูดเพราะว่าเต็นขอไว้แต่สุดท้ายแล้วก็คือพอโดยองอ่ะมัวแต่คิดแหละว่าเมื่อคืนต้องเป็นเต็นแน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วก็แบบ
อืม อืม อืม
พยายามตามหาจนรู้ว่าใช่เมื่อคืนที่ซัดกันอะก็คือเต็นแล้วก็เลยพยายามจะไปคุยกับเต็นแต่สุดท้ายก็มารู้ว่าอ้าวเต็นมีแฟนแล้วแต่ว่าเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือโดยองก็ไม่ได้เข้าไปแย่งเขานะแต่คือเหมือนต่างคนต่างใช้เวลาไปคิดกับตัวเองอะว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันเกิดอะไรขึ้นอะไรที่เป็น
อืม
toxic ของคู่เราแล้วอะไรเขาค่อยๆค่อยๆคิดด้วยตัวเองทั้งคู่พอเขาโตขึ้นตอนที่เขาเลิกกันเขายังเด็กอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม
พอโตขึ้นมากๆสุดท้ายก็เลยเต็นก็รู้ใจตัวเองแล้วก็กลับไปหาโดยองคือมันจบแบบ happy ending ค่ะแต่ว่าระหว่างทางอ่ะมัน
สะบักสะบอมนิดนึง
ใช่มันก็จะสะบักสะบอมแล้วก็มันก็จะมีอะไรให้เราได้อ่านแบบเรารู้สึกว่ามัน real นะเพราะรู้สึกว่าคนในชีวิตจริงก็เป็นกันแบบนี้ทั้งนั้นอะเพราะงั้นอยากแนะนำนะคะ
อืม
If you happy clap your hand ค่ะ
ต่อไปเรื่องนี้สาวกจอนยงน่าจะคุ้นมากเพราะว่าคนเริ่มมาหวีดเยอะช่วงที่เราอ่านแรกๆอ่ะคนไม่ค่อยรู้จักเรื่องนี้เลย <laughs> แต่พอหลังๆเขาอัพอะไรเงี้ยบ่อยๆอ่ะเรื่องมันก็สนุกดีนะน่ารักดีเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยตัวละครก็คือมีน้องพอใจที่เป็นจอนนี่และ
อ๋อมีพอใจเหรอ
พี่อาทิตย์ที่เป็นเด็ก ที่เป็นแทยงพี่อาทิตย์อะแทยงใช่ปะเป็นหมอทำอาชีพหมอส่วนพอใจอะจอนนี่อะทำอาชีพฟรีแลนซ์
อืม
สองคนนี้มาเจอกันใน Tinder เพราะว่าจอนนี่อะเล่น Tinder ด้วยเหตุผลว่า
ทำไมเวลาเราเล่น Tinder เราถึงไม่เจอจอนนี่
<laughs> เราไม่เจอแบบนี้ เราน่าจะต้องจ่ายตังค์พรีเมียมอยู่นะคะทุกคน ก็คือว่าจอนนี่อ่ะแทยงเล่น Tinder ใช่ไหม แล้ว <laughs> หยุดค่ะหยุดขำ <laughs> ก็แล้วจอนนี่อ่ะเล่น Tinder ด้วยความแบบว่าอยากแบบอยากลองมีความสัมพันธ์กับใครสักคนความสัมพันธ์ที่นี้คืออยากมีแฟนแหละแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแฟนจะเป็นขนาดนั้น ส่วนน้องแทยงในเรื่องก็คืออาทิตย์อะเล่น
เออ
Tinder เพราะว่าอยากนัดแบบนัดโปเยโปโลเยนั่นแหละซึ่งสองคนนี้ก็ได้บังเอิญมา match กันแล้วอาทิตย์อะก็พยายามแบบ จะอยากเห็นหน้าพอใจให้ได้เพราะแบบอยากโปเยโปโลเยไงนึกออกไหมแต่อีพอใจก็แบบไม่อะก็ไม่ได้มาด้วยจุดประสงค์เนี่ยนึกออกปะก็แค่อยากหาคนคุยเฉยๆอะมันก็เริ่มจากจุดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันต่อมาเรื่อยๆ
อืม ซึ่งหลังจากที่นั้นวันนี้นะคะน้องๆทุกคนก็กดสมัคร Tinder ทันทีนะคะเพราะคิดว่าจะเจอพอใจกับอาทิตย์นะคะ
ก็คือหยุดค่ะ พักก่อน
<laughs> โอเคเรื่องต่อไปเป็นโดเตนนะคะชื่อเรื่องหมีเติมรัก คือในเรื่องเสือต้องรักอ่ะเป็นแฝดกันต้องรักกับเติมรักก็คือน้องเต็นทั้งคู่นั่นแหละแต่อันแล้วคือแต่ว่าตอนนี้เป็นเรื่องของ
อืม ลืม
เติมรักซึ่งเติมรักอ่ะเป็นแฝดที่แซ่บบลักบลักแซ่บมากเพราะว่าชอบลากคู่ขามาปะล่ำบั่มพึ่มกันในห้องซึ่งน้อง
<laughs> ทำไมมันเถื่อนจังวะ
ต้อง น้องต้องก็อยู่อ่ะแต่ประเด็นคือน้องเติมก็ไม่พักเลยอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญน้องเติมเนี่ยได้ไปเจอกับพี่หมีพี่หมีก็คือโดยองนั่นเองนะคะแต่ว่าพี่หมีในเรื่องเขาไม่ได้หุ่นหมีนะแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชื่อพี่หมีแต่ว่าน่ารักเป็นหมอแบบใส่แว่นอะเป็นหมอสัตว์
เออ
ลาดพร้าว คุณหมีลาดพร้าว
<laughs> ไม่ใช่เป็นหมอสัตวแพทย์อะแต่ว่าแบบเป็น feel แบบว่าพี่หมีแกก็แซบแหละแต่ว่าไปแซบยังไงอันนี้ให้ไปดูกันเอาเองแต่ว่าก็น่ารักดีถ้าสมมติใครอยากอ่านแบบเคะก็แซบเมะก็แซบก็ต้องหมีเติมรักนะคะของคุณเขาใครขึงขังน่าจะเคยได้ยินกัน
เออคนนี้ชื่อคุณมากเลย
ใช่เขาแต่งแต่ว่าเขาจะอัพช้านิดนึงคุณขอไข่ขึงขังค่ะ <laughs> รออยู่นะคะ
คุณเกลียดการทวงฟิกมากเลยค่ะ <laughs> คุณอย่าขำแรงดิคะต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องนี้ไม่แนะนำไม่ได้เพราะเรื่องนี้ค่อนข้างดังมาก เอาจริงๆชอบมากนะนั่นคือเรื่อง <laughs> สปริงเบรกกันเอง เรื่องนี้ไม่แนะนำไม่ได้ทุกคนคนอ่านหรืออะไรทุกคนมันต้องเห็นผ่านตาเรื่องเนี้ยที่แบบเป็นคนใส่ชุดสูทสีแดงแล้วยิงปืนเนี่ยปุ้ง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 อยู่นะ โอ้ยเรื่องนี้มันแบบมันดีจริงอ่ะอย่าคิดว่าอย่าถือว่าเป็นการอวยเพื่อนหรืออะไรแต่ว่าโดยรวมก็คือถือว่าโอเคพล็อตมันเริ่มจากว่าเต็นใช่ไหมมีแก๊งเพื่อนอยู่ประมาณ
ควายแป๊บนึงนะถ้าเล่าผิดนี่คือคนแต่งนั่งอยู่ข้างนะมึง
ก็จริง เราอย่าพูดอย่างนั้นกูกลัวเหมือนกันบางเรื่องกูจำผิดนั่นแหละก็คือเต็นอะมีเพื่อนอยู่ในแก๊ง3คนใช่ป่ะรวมกันเป็น4ทีเนี้ย4คนเนี้ยเป็นเด็กนักเรียนที่รู้สึกว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยไม่มีอะไรทำไม่อยากเก็บตัวอยู่บ้านไม่อยาก
อ้าวกูรอฟัง
social distancing ก็เลยแบบว่ารวมตัวกันออกมาเที่ยวกันเถอะทีนี้พอมาเที่ยวปุ๊บก็เกิดการเมาต่างๆแล้วก็ทำให้แบบของหายนู่นนั่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบกลับบ้านก็ไม่ได้เพราะว่าแอบที่บ้านเที่ยวแล้วแบบไม่รู้จะไปไหนทีนี้พอได้ไม่รู้จะไปไหนอ่ะก็โดนจับอีกก็คือมีปัญหาเกิดขึ้นพอระหว่างที่แบบ
เฮ้ยละเอียดอยู่นะ
ว่า
อ่านจริงอ่านจริง
อ่านดิค่ะ นั่นแหละก็หลังจากที่ระหว่างมีปัญหาก็มีฮีโร่ขึ้นมาหนึ่งคนนั่นก็คือโดยองเข้ามาช่วยโดยที่ไม่ได้ให้เหตุผลว่าแบบทำไมถึงมาช่วยแต่แบบดูเป็นคนดีผิดวิสัยอะหลังจากนั้นอะ
โดยองชื่ออะไรโดยองชื่ออะไร
โดยองชื่อดีแลนเคม
นี่
น้องเต็นชื่อน้องเต็นบ้านน้องเต็นไม่มีชื่อ น้องเต็นก็คือน้องเต็นนั่นแหละทีเนี้ยคนอื่นที่เป็นเพื่อนเต็นอะก็ไม่รู้สึกสงสัยอะไรในความดีงามของคุณดีแลนแต่ว่าน้องเต็นอะสงสัยหลังนั้นถ้าอยากให้ทุกคนมาหาคำตอบว่าถ้าแบบทำไมโดยองถึงยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วทำไมเต็นถึงสงสัยในตัวคนคิมจังอะ
มันมีความกากระอ่วนอยู่หน่อยๆเลยนะ
ทุกคนไม่มีใครรู้นี่ว่ามึงเป็นคนแต่งไม่มีใครรู้
เนี่ย โอเคงั้นเรื่องสุดท้ายค่ะสำหรับวันนี้นะคะนั่นก็คือแทเต็นเป็นเรื่องสุดท้ายเหมือนกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารู้สึกชอบ character แทยงมากเลยอันนี้ก็เลยอยากมาแนะนำนะคะสำหรับคนที่ชอบแทเต็นมีน้องหลายคนเหมือนกันทักมาว่าไม่ค่อยมีแทเต็นอ่านเรื่องนี้นะคะ
รับไปค่ะ
ใช่ก็คือเรื่องชื่อเรื่องหมออะ
เกลียดการเสียงออกเสียงอะ
หมออะอะไรเงี้ยแล้วว่าคำโปรยคือชีวิตผมขาดหวานไม่ได้นะหมอ
เอ
ก็คือ
อ
แต่เรื่องอะมันตลกมากคือทุกคนคือแทยงอะชื่อมหาสมุทรและอีพี่สมุทรเนี่ยติดกินหวานมากติดหวานแบบหวานตัดขาและอีพี่สมุทรเสี่ยงจะเป็นเบาหวาน <laughs> แล้วคือเพื่อนที่เป็นโดยองอ่ะก็เป็นห่วงก็เลยบอกว่าให้แทยงอ่ะไปหาหมอแล้วคือแทยงไปหาหมอก็คือหมอก็คือน้องเต็น
อืม
แล้วคือเหมือนประมาณว่าไปตรวจพี่แทยงอยู่ในความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานจริงๆด้วยหมอก็เลยสั่งให้งดของหวานและอีพี่แทยงเหมือนโรคถล่มเข้าใจป่ะคนที่มันชอบกินหวานมากๆแล้วมันกินไม่ได้แล้วอ่ะมันก็เลยแบบสติแตก
เออ
แล้วประเด็นคือก็น่าจะชอบหมอด้วยแหละก็เลยเนียนไปขอไลน์หมอกับพยาบาลและอีคุณพยาบาลก็ดันให้แล้วจากนั้นมันก็กวนแล้วพี่มันก็กวนตีน้องไม่หยุดคือมันก็ส่งหมอนี่กินได้ไหมหมอนี่กินได้ไหมหมอนี่กินได้ไหมคือมันถามทุก
เออ เออ วอแววอแว
เหมือนหมออ่ะหมอหมอหมออะไรเงี้ยจนคือน้องมันก็รำคาญแหละแรกๆแต่ว่าหลังๆมันก็แบบก็จีบอ่ะก็คือชอบเขานั่นแหละแต่ว่าก็เนียนถามเขาว่าอันนี้กินได้ไหมความตลกก็คือเวลามันถามว่ากินอะไรได้ไหมอ่ะหมอจะให้ส่งรูปเว้ยแล้วมีอันนึงพี่ทยงส่งไปว่ากินขนมปังได้ไหมเป็นขนมปังแผ่นเปล่า
เออ เออ เออ
ไส้ฮอกไกโดเสร็จแล้วพี่หมอบอกว่าได้ถ้ามันเป็นขนมปังเปล่าสักพักนึงพี่ทยงอัพทวิตเสร็จกูแล้วมันรูปเต็มอ่ะที่ข้างๆมีหลอดนมข้นหวานวางอยู่
ใจมันได้วะ
คือมันครบรูปส่งแค่ขนมปังเว้ยแต่ว่าไม่ให้เห็นนมข้นหวานแต่สุดท้ายน้องจับได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบใส่น้ำตาลลงในก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วก็คนคนคนให้มันไม่เห็นแล้วก็ส่งให้หมอดูแต่หมอดันตาดีเห็นเกล็ดน้ำตาลที่ติดอยู่ตรงชามก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็น่ารักแต่ว่ามันก็ได้
<laughs> เออ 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 เออเออ
ความรู้นะคะสำหรับคนที่เสี่ยงเป็นเบาหวาน <laughs> ถ้าอ่านเรื่องนี้ก็ได้ก็น่ารักดี
เพราะทุกคนเดี๋ยวนี้ทุกคนติดกินหวานนะคะ
ใช่ก็คือไทยงจะ character กวนตีนแต่ว่าก็น่ารักค่ะทุกก็คือพอหลังจากที่เป็นแฟนกันแล้วคือตามใจมากคือรักมาก
เออเออ
ไม่ก็คือหลังจากเป็นแฟนกันนะคือไม่กินหวานก็ได้เพราะว่าหมอหวานมาก <laughs>
แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
หมดแล้วค่ะสำหรับ10เรื่องใน readawrite ในวันนี้นะคะคือก็คัดมาให้แบบที่ช่วงนี้อ่านแล้วก็ชอบกันด้วยนะคะ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็อย่าลืมโหลดแอปแล้วมาอ่านกันเดี๋ยวจะแปะชื่อเรื่องไว้ให้ทีหนึ่งใต้คลิปเผื่อคนแบบสงสัยว่าแบบเออตกลงเรื่องนี้ที่พูดคือเรื่องอะไรคะ
ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวจะแปะไว้ให้
ใช่ก็ ลองดูหรือว่าเหมือนเดิมค่ะเหมือนที่เราพูดในทุกๆคลิปเนาะว่าถ้าสมมติว่าใครมีคลิปใครมี จอยเด็กดี readawrite หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อ่านอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแบ่งปันก็สามารถคอมเมนต์ได้ตาม4คู่ที่สารบัญบอกหรือว่าจะเป็นคู่อื่นก็สามารถทิ้งไว้ได้นะคะเพราะว่า
คอมเมนต์ไว้ <laughs> ใช่ค่ะ เออเผื่อเพื่อนคนอื่นมาหา
ใช่เผื่อบางทีมันมีแหละมันมีหลายเยอะมากที่มาต่อกันที่ข้างล่างเนาะเพราะฉะนั้นระหว่างช่วงตอนนี้โควิด -19 ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะอยู่ให้ห่างกัน Social Distancing กันนะคะทุกคน
วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
สับตับใครตรงหน้าพิจารณากด
จับตะไคร้ตับตะไคร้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 บ๊ายบาย
และจะพยายามมีคลิปออกมาให้เร็วที่สุดนะคะในช่วงนี้ที่ทุกคนว่างๆกันเพราะฉะนั้น
จริงค่ะ
bye bye
บา
อย่าลืมไปอ่านสปริงเบรกนะ
ยขายของ
ไลเตอ
ต้องแช่ตู้เย็นปะ
ร์มาแต่ง
สักครู่นะคะสักครู่นะคะ
ฮัลโหล
อ่ะตัดครึ่งก่อน